ถ้าคุณเดินเข้าไปในโชว์รูมรถหรูแห่งหนึ่ง แล้วเจอกับรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่กลางแสงไฟสตูดิโอ คุณอาจจะสงสัยในใจว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือรถกระบะจริงๆ หรือเป็นของสะสมระดับพิพิธภัณฑ์ เพราะรูปลักษณ์ของมันดูโดดเด่น สะดุดตาและเต็มไปด้วยกลิ่นอายของอดีตที่ห่อหุ้มด้วยความทันสมัยของสถานที่โดยรอบ รถคันนั้นคือเชฟโรเลตรุ่นคลาสสิกในสีฟ้าเทอร์ควอยซ์ที่ได้รับการบูรณะมาอย่างสมบูรณ์แบบจนดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังอเมริกันยุค ห้าสิบ รถกระบะคันนี้ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นชิ้นงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้จริง สีของตัวถังนั้นเงางามเป็นประกาย ราวกับเพิ่งพ่นเสร็จใหม่ๆจากโรงงานเส้นสายโค้งมนที่ไหลลื่นทั่วทั้งคันสร้างความรู้สึกที่นุ่มนวลแต่แข็งแรง พร้อมกับดีเทลโครเมียมที่แวววาวจากกันชน กระจังหน้าและขอบกระจกตอกย้ำถึงความปราณีตในการบูรณะ ไฟหน้าทรงกลมคู่แบบดั้งเดิมถูกจัดวางไว้อย่างลงตัว เพิ่มความขลังแบบวินเทจอย่างแท้จริง บนหลังคามีไฟสีส้มขนาดเล็กที่ช่วยเติมความมีชีวิตให้กับคันรถ ในขณะเดียวกันก็นำเสนอเอกลักษณ์ของรถกระบะยุคก่อนที่เน้นการใช้งานแต่ไม่ละเลยความสวยงาม เมื่อมองจากด้านข้างความลงตัวของสัดส่วนและเส้นสายทำให้รู้สึกได้ทันทีว่านี่คือรถที่ถูกสร้างขึ้นจากความตั้งใจและความรัก ล้อไววอลสีขาวตัดกับยางสีดำสนิท และล้อกระทะโครเมียมที่สะท้อนแสงไฟโชว์รูมได้อย่างนุ่มนวล เป็นองค์ประกอบเล็กๆที่เสริมให้รถดูสมบูรณ์แบบไม่แพ้รถหรูราคาแพง ด้านหลังของตัวรถยังคงความเป็นเชฟโรเลตอย่างแท้จริงกระบะไม้ด้านหลังถูกขัดเคลือบเงาจนดูเหมือนใหม่ กันชนหลังโครเมียมสะท้อนความเงางามจนเห็นเงาตัวเองได้ โลโก้เชฟโรเลตแบบปั๊มนูนฝังอยู่กลางฝากระบะเป็นการบอกเล่าอัตลักษณ์ของรถโดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆ ภายในโชว์รูมที่ตกแต่งด้วยโทนสีขาวสะอาดตา พื้นกระเบื้องเงาวับสะท้อนเงารถอย่างสมจริง พื้นที่รอบข้างถูกเติมเต็มด้วยกระจกใสสูงจากพื้นถึงเพดาน และต้นไม้เขียวขจีในกระถางทรงสูง ตรงมุมหนึ่งของโชว์รูมยังมีรถสปอร์ตสีส้มสดจอดอยู่ แต่กลับไม่สามารถเบียดบังความโดดเด่นของรถกระบะวินเทจคันนี้ได้เลย ความคลาสสิกของมันดูสงบนิ่งแต่ทรงพลังพอจะดึงดูดทุกสายตา สิ่งที่น่าประทับใจไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่คือพลังงานที่แผ่ออกมาจากตัวรถ มันทำให้เรานึกถึงยุคหนึ่งที่ชีวิตเรียบง่าย ถนนยังไม่มีรถติดเสียงเครื่องยนต์ดังก้องอย่างมีเสน่ห์ และการขับรถคือการเดินทางไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง รถกระบะคันนี้คือจิตวิญญาณของวันวานที่ยังมีชีวิต มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความเร็วหรือเทคโนโลยี แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เรารู้สึก มีอารมณ์และจดจำ ผู้ที่รักรถวินเทจจะเข้าใจทันทีว่า นี่ไม่ใช่ของแต่งโชว์หรือแค่ของเก่า แต่มันคือของมีชีวิตเป็นสมบัติทางจิตใจที่ไม่อาจตีราคาได้ การที่รถยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบเช่นนี้ยิ่งทำให้มันน่าชื่นชมยิ่งขึ้น เพราะนั่นหมายถึงเวลาที่เจ้าของหรือทีมบูรณะได้ทุ่มเทให้กับรายละเอียดมากมาย ทั้งการจัดหาอะไหล่แท้การเคลือบสีการปรับแต่งตามสเปคดั้งเดิมทุกอย่างสะท้อนถึงความรักและความเคารพต่อประวัติศาสตร์ แม้ว่าในโลกปัจจุ